ไปสิครับ คุณแม่คุณต้องรู้สึกดีใจแน่เลยที่คุณเข้าใจ
แม่คะ ลิสา ลูกแม่ ลูก ลูก หนูรอวันนี้มาตลอด รอมานาน อยากจะได้เจอกับแม่ หนูไม่นึกเลยค่ะ ว่าจะได้มาเจอกับแม่ หนูวาดฝันไว้ต่างๆนานา วาดว่าแม่จะเป็นอย่างนั้น แม่จะเป็นอย่างนี้ แต่ที่จริงแล้วอ่ะ แม่อยู่ใกล้หนูมาตลอด แต่ทำไมแม่ถึงไม่บอกกับหนูตั้งแต่แรกล่ะคะ
ความจริงแม่ก็อยากจะทำอย่างนั้นใจแทบจะขาด แต่ก็ทำไม่ได้ เพราะไม่รู้ว่าหนูจะคิดยังไง ก็กลัวเหมือนกันน่ะ เพราะว่าจากหนูไปนานแล้วก็
แล้วทำไมแม่ต้องจากหนูไปด้วยล่ะคะ
คงจะเป็นเพราะว่าตอนนั้นแม่เป็นผู้หญิงจนๆ ฐานะชาติตระกูลไม่คู่ควรกับคุณพ่อของหนู คุณย่าก็เลยบังคับให้คุณแม่เลิกกับคุณพ่อตั้งแต่หนูอายุได้4 ขวบ จากนั้นไม่นาน แม่ก็ได้ข่าวว่าคุณพ่อ แต่งงานกับผู้หญิงใหม่ สมฐานะกันทุกอย่าง
แต่เท่าที่หนูได้ยินมามันไม่ใช่เป็นอย่างนี้
แล้วมันเป็นยังไงล่ะลูก
คุณย่ากับน้าออนบอกว่า ก่อนที่คุณพ่อกับคุณแม่จะ เลิกกัน แม่ไปมี
ไม่จริงหรอกลิสา คุณย่าพยายามฝังหัวหนูว่าแม่เป็นคนเลว
แล้วทำไมแม่ไม่มาเยี่ยมเยียนหนู จดหมายสักฉบับก็ไม่เคยมี
คุณย่ากีดกันแม่ ระยะแรกแม่เขียนจดหมายมาหาหนูแทบทุกเดือน แต่มารู้ภายหลังว่า จดหมายทุกฉบับถูกทำลาย คุณย่าพยายามลบแม่ออกไปจากความทรงจำของหนู
ทำไมคุณย่าต้องทำถึงขนาดนั้น
มันไม่มีประโยชน์อะไรที่จะโทษท่านหรอกจ้ะ เรื่องมันผ่านมานานแล้ว สำคัญว่าตอนนี้ แม่อยู่กับหนู ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น แม่จะปกป้องหนูจ้ะ
แม่
แม่รักลูกนะ
ออกติดตามนะ
ผมให้ถากูลเช็คที่พักที่โรงแรมแล้วครับเธอยังไม่ได้เช็คเอาท์ แต่ว่า เธอไม่ได้อยู่ที่นั่นเมื่อคืนนี้
มันอาจจะไปพักนอกเมืองก็ได้นี่นา
นั่นยิ่งตามยากกันไปใหญ่เลย
ก็รายงานสายตรวจที่หรือไม่ก็ทำอย่างใดอย่างหนึ่ง
คุณแม่ครับ ผมเกรงว่า เรื่องมันจะอื้อฉาวกันไปใหญ่นะครับ
แล้วนี่ก็จะให้แม่น่ะนั่งอยู่เฉยๆเหรอไล่มันตัวเอาตัวลิสาไปเหรอไม่รู้อะไรแกไปจัดการอะไรมาแล้วพาลิสามาให้ได้
ฮัลโหล มาริสาค่ะ
ผมรับเอง มาริสา คุณอยู่ที่ไหน
อย่าทราบเลยค่ะ ทราบแต่ว่าตอนนี้ฉันพาริสาไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัยที่สุดแล้ว
คุณกำลังทำให้เรื่องยุ่งไปกันใหญ่นะ พาริสากลับมาที่นี่ ไม่งั้นคุณจะถูกตั้งข้อหานะ
ข้อหาอะไรคะ ลิสาโตพอที่จะใช้ชีวิตของตัวเองได้แล้ว และลิสาก็สมัครใจที่จะอยู่กับฉัน ขอถามหน่อยเถอะค่ะ มีอะไรจะรับประกันได้ว่าลิสาจะปลอดภัยจากไอ้คนชั่วที่จะมาข่มเหงได้
มันเป็นเรื่องจริงเหรอมาริสา
ถ้าฉันไม่บังเอิญไปพบเข้านะคะ ป่านนี้ลิสาก็คงถูกไอ้คนชั่วทำลายยับเยินแล้วล่ะค่ะ เนี่ยเหรอคะคนดีของคุณ
แต่ยังไง คุณก็ควรพาริสากลับมาตกลงกันที่นี่ เราน่าจะตกลงกันได้นะ มาริสา ผมขอร้องละ
เสียใจค่ะ เท่านี้นะคะ
มันว่ายังไงล่ะ แม่ถามว่ามันว่ายังไง
คุณแม่ครับ
ว่ายังไง
คุณแม่ ทำใจดีๆนะครับ มาริสา ไม่ยอมพาริสากลับมาครับ
ไม่ยอมพามา นี่มันจะมาแก้แค้นฉันเหรอ นางมาริสา นี่มันจะมาแก้แค้นฉันเหรอ
คุณแม่ครับ
แม่คะ
มันจะมาแก้